ตอนที่ห้าสิบเอ็ด ท่านหมอเสี่ยวหัวเราะฝืนไม่เห็นหลานสาวพยายามขุดคุยเรื่องราวในอดีต ตามมาสิ เธอออกตามหาปู่ไม่เพียงแค่ปู่ แต่เธอก็ยังไปพบย่าของหลานมาด้วย ฮะ สาวน้อยจอมวายร้ายถึงกับอึ้ง ปู่เองไม่รู้ว่าทั้งคู่คุยเรื่องอะไรกัน สิ่งเดียวที่ปู่รู้ก็คือ ตั้งแต่เหมยเฟียงหวงเดินทางกลับไปที่เมียวเจียงแล้ว ย่าของหลานก็ไม่เคยพูดถึงเธออีกจนกระทั่งตาย หลิงหยุนนึกล้อเลียนอยู่ในใจ โกหกต่อไปเถิดผู้เฒ่า ข้าไม่มีทางเชื่อว่าท่านจะไม่เคยทะเลาะกันเรื่องของเมียวเฟิงหวง ข้าว่าน่าจะทะเลาะกันจนวุ่นวายไปหมดเสียมากกว่า เสี่ยวเม่ยหนิงคิดอยู่เงียบๆก่อนจะถามขึ้นอีกครั้ง คุณปู่คะ และทำไมหลังจากที่คุณย่าเสีย ปู่ถึงไม่ไปหาเธอล่ะคะ ทั้งปู่และเธอต่างก็แก่กันมากแล้ว ยังจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นได้อีก หลิงหยุนอดคิดไม่ได้ว่าสาวน้อยจอมวายร้ายผู้นี้ช่างมีความคิดที่แปลกประหลาด ปู่ของเธอจะมีหน้าไปอ้อนวอนเหมียวเฟิงหวงได้อย่างไร หลังจากที่ทอดทิ้งเธอมาแล้วทั้งชีวิต <coughs> ท่านหมอเสี่ยวถึงกับอับอายกับคำถามของหลานสาว ใบหน้าของเขาแดงก่ำราวกับมะเขือเทศ เขาได้แต่ปกปิดความอายด้วยการแกล้งทำเป็นอายต่อไป แต่ก็แอบส่งสัญญาณให้หลิงหยุนไปพร้อมกันด้วย หลิงหยุนรีบกระโดดเข้าไปช่วยเหลือท่านหมอเสี่ยวทันที เอาละ ไม่มีความจำเป็นต้องพูดเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษา ผมจะเริ่มทำการฝังเข็มแล้ว คุณออกไปด้านนอก ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันได้แล้ว อะไรนะ เป็นผู้คุ้มกันงั้นเหรอ เสี่ยวเหมยหนิงงุนงงกับคำพูดของหลิงหยุน ข้าพูดผิดอีกแล้วสินะ ใช่แล้ว ออกไปยืนเป็นหูเป็นตาแทนพวกเรา อย่าให้ใครได้เข้ามารบกวนเข้าใจไหม หลิงหยุนพยายามพูดกลบเกลื่อน สาวน้อยจอมวายร้ายไม่พอใจขึ้นมาทันที ไม่ได้ยินว่าหลิงหยุนต้องการให้เธอออกนอกประตู เธอหันไปมองรอบๆแล้วจึงเดินเข้าไปล็อกประตูไว้ พร้อมกับทำหน้าตาบูดบึ้ง ฉันล็อกไว้แล้ว ใครจะเข้ามารบกวนได้ หลิงหยุนมองเสี่ยวเม่ยหนิงและพูดว่า แล้วถ้ามีคนมาเคาะประตูล่ะ คุณจะรับผิดชอบไหม หากเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ท่านหมอเสี่ยวยิ้มขณะที่มองดูเด็กทั้งสองทะเลาะกัน ก็ดูไม่มีท่าทีกังวลกับการฝังเข็มในครั้งนี้แม้แต่น้อย คือฉันหมายความว่านายไม่ต้องการผู้ช่วยงั้นเหรอ สาวน้อยจอมวายร้ายเริ่มขาดความมั่นใจ เมื่อถูกหลิงหยุนขู่ให้กลัว แต่เธอเองก็ไม่อยากพลาดโอกาสทองในครั้งนี้ และการมีโอกาสได้เห็นการฝังเข็มที่เป็นตำนานอย่างเก้าเข็มปลุกชีพนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก แต่แน่นอนว่ายังมีเหตุผลหนึ่งที่เธอไม่อยากออกไปคือ เธอกังวลเรื่องหลิงหยุน การรักษาและการช่วยชีวิตคนนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่นๆได้ การพูดเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การลงมือทำและประสบความสำเร็จนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนดังที่เจ้ากู่กล่าวไว้ ทฤษฎีย่อมไม่ใช่การปฏิบัติ ในที่สุดท่านหมอเสี่ยวก็กระแอมเบาๆ ก็จะพูดกับหลานสาวอย่างรักใคร่และเอ็นดู ลิงน้อย หลิงหยุนกำลังทำการฝังเข็ม เก้าเข็มปลุกชีพให้กับปู และเขาต้องการแทงเข็มลงไปบนจุดสำคัญบนร่างกาย เขาคงไม่สะดวกถ้าหลานอยู่ใกล้ๆ ปู่คงคิดว่าหลานควรออกไปข้างนอกจะดีกว่านะ เขาสมกับเป็นท่านหมอเทวดาจริงๆ พูดได้ตรงประเด็นและถูกต้อง หากหลิงหยุนปล่อยให้หลานสาวของเขาดูชายแก่อายุเจ็ดสิบปี ถอดเสื้อผ้าจนหมดเหลือแต่กางเกงใน สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจรู้ได้ และก็เป็นอย่างที่คาดคิด เสี่ยวเมิ่งหนิงไม่ตอบโต้ใดๆ ค่ะคุณปู่ เธอพูดพร้อมกับรีบหันหลังกลับไปทางเข้าบ้าน แต่ก่อนที่ก้าวออกนอกประตู เธอหันมาย้ำกับหลิงหยุนว่า พี่หลิงหยุน พี่ต้องระวังให้มากนะ เวลาที่เข็มแทงลงบนร่างกายของคุณปู่เข้าใจไหม หลิงหยุนที่กำลังเหยียดแขนเหยียดขาลงบนโต๊ะ และเริ่มเตรียมตัวในนาทีสุดท้าย ด้วยการดูดซับพลังชีวิตจากกองหยกอยู่นั้น เมื่อได้ยินเสียงเรียกหวานราวกับน้ำผึ้งว่าพี่หลิงหยุน เขาถึงกับตกใจจนแทบจะตกลงมาจากเก้าอี้ ดูท่าแม่สาวน้อยร้ายกาจผู้นี้ คงจะเป็นห่วงปู่ของนางมากสินะ ก่อนหน้านี้ยังทะเลาะกับข้าอยู่เลย แต่ในเวลาสำคัญเช่นนี้กลับยอมเรียกเขาว่าพี่ ยังไม่ทันที่หลิงหยุนจะได้ตอบกลับอะไร เสียงสาวน้อยจอมวายร้ายก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าพี่รักษาปู่ฉันพลาดแล้วล่ะก็ระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน จะมีคนอีกจำนวนมากที่จะมา เซียวไม่หนิงไม่ทันพูดจบประโยค เธอก็จ้องมองหลิงหยุนด้วยสายตาตักเตือน ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาแล้วจึงเดินออกไป แต่หญิงสาวก็พูดได้ถูกต้อง ท่านหมอเสี่ยวเทวดาผู้นี้เปรียบเสมือนสมบัติแห่งชาติของประเทศจีน หากหลิงหยุนรักษาพลาดแล้วล่ะก็ ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ คงจะพากันยกโขยงมาเต็มถลาบจิงฉูอย่างแน่นอน และก็แน่นอนว่าถ้าหลิงหยุนประสบความสำเร็จในการรักษาแล้วล่ะก็ ท่านอาวุโสดูเหมือนว่าหนิงน้อยจะเป็นเด็กที่กตัญญูมาก หลิงหยุนยิ้มกับท่านหมอเสี่ยว ขณะที่เอ่ยชื่นชมหลานสาวของเขา ฉันก็หวังว่าความรักและการดูแลเอาใจใส่ในตัวหลานสาวของฉันจะไม่เสียเปล่านะ เฮ้อ เป็นความผิดของฉันเองที่ตามใจเมื่อหนิงมากไป ถ้าอย่างไงเธอได้โปรดอดทนและยกโทษให้กับหลานสาวของฉันด้วยก็แล้วกัน หากทั้งคู่คงใช้เวลาร่วมกันในวันข้างหน้า <coughs> ท่านหมอเสี่ยวเทวดาได้ตัดสินใจแล้วว่า ไม่ว่าหลิงหยุนจะรักษาเขาได้หรือไม่ก็ตาม เขาก็จะปฏิบัติต่อเด็กหนุ่มคนนี้อย่างดี และด้วยความนับถือ เด็กหนุ่มคนนี้กำลังจะแทงเข็มไปตามร่างกายของเขาตั้งแต่แรกที่ได้พบกัน มีคำกล่าวว่าเหตุการณ์เพียงครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดไป เป็นเพราะความชื่นชมของเสี่ยวเมิ่งหนิงที่มีให้กับหลิงหยุน ในวันที่เขาวิ่งแบกกระสอบทรายไประยะทางถึง สี่พันสี่ร้อย เมตร ประกอบกับนิสัยที่มีน้ำใจของเธอและความชื่นชมในความแข็งแกร่งของหลิงหยุน ทำให้เสี่ยวเมิ่งหนิงอยากจะแนะนำให้หลิงหยุนรู้จักกับปู่ของเธอ แต่ใครจะนึกถึงว่าเหตุการณ์เพียงครั้งนี้ครั้งเดียวจะสามารถรักษาชีวิตของท่านหมอที่เก่งที่สุดในประเทศจีนไว้ได้ หลิงหยุนไม่สนใจความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของท่านหมอเสี่ยว เขาเพียงพยักหน้า ในเวลานี้ร่างกายของเขาไม่สามารถรองรับพลังชีวิตได้มากกว่านี้แล้ว เขาจึงถอยหลังออกมาจากกล่องหยกและเอื้อมมือไปหยิบเข็มทองทั้งเก้าเล่มออกมา เมื่อท่านหมอเสี่ยวได้เห็นท่าทีและกระบวนการของเข็มทองเข้าไปในมือของหลิงหยุน เขาก็อดรู้สึกเจ็บปวดใจไม่ได้ เพราะตัวเขาเองนั้นปฏิบัติต่อเข็มทองทั้งเก้าเล่มด้วยความเคารพอย่างถึงที่สุด จึงไม่แปลกใจที่เขารู้สึกปวดใจเมื่อได้เห็นหลิงหยุนจับเข็มทองทั้งเก้าเล่มแบบนั้น แต่ท่านหมอเสี่ยวก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆออกมา เขาเพียงแค่ยิ้มให้พร้อมกับถามว่า หลิงหยุน เธออยากจะเปลี่ยนไปฝังเข็มที่อื่นไหม ท่านหมอเสี่ยวหมายความว่า พวกเขาควรจะเข้าไปทำการฝังเข็มในบ้านที่มีเตียงและสะดวกสบายกว่านี้ เพื่อที่เขาจะได้ถอดเสื้อผ้าให้หลิงหยุนได้ทำการฝังเข็มได้ แต่หลิงหยุนกลับส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่าไม่เป็นไร ที่นี่ค่อนข้างสว่าง กรุณาถอดเสื้อและรองเท้าของคุณออกด้วย ท่านหมอเสี่ยวพยักหน้าและเริ่มถอดเสื้อผ้าและรองเท้า จนลืมสังเกตเห็นน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปของหลิงหยุน ในเวลานี้หน้าผากและจมูกของหลิงหยุนเริ่มมีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นมา ตอนที่หลิงหยุนคว้าเข็มทองทั้งเก้าเล่มออกมาอย่างมั่นใจนั้น เขาก็รับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้ว เขาสัมผัสได้ว่าพลังชีวิตจากร่างกายของเขาไม่ไหลเข้าสู่เข็มทองในมือเลยแม้แต่เล่มเดียว แม้หลิงหยุนจะลองกระตุ้นพลังฉีหรือพลังชีวิตด้วยวิธีการต่างๆถึงเจ็ดวิธี แต่พลังฉีในร่างกายของเขายังคงนิ่งสนิท ไม่ต่างจากทหารที่หลับไหล จนไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย หากหลิงหยุนไม่สามารถใช้พลังชีวิตที่อยู่ในร่างกายของเขาได้ พลังชีวิตนี้ก็ไม่สามารถขับเคลื่อนผ่านเข็มทองคำไปสู่ร่างกายที่ผ่านไปยังเส้นลมปราณได้ แล้วการรักษาจะได้ผลได้อย่างไร แน่นอนว่าหลิงหยุนสามารถใช้วิชาฝังเข็มที่เขาชำนาญนี้บรรเทาอาการของท่านหมอเสี่ยวได้ แต่ถ้าไม่มีพลังชีวิตร่วมด้วย การรักษาก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจไว้ หลิงหยุนรู้ดีว่าเขายังไม่สำเร็จถึงขั้นปรับร่างกายระดับสี่ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถควบคุมและขับเคลื่อนพลังชีวิตภายในร่างกายได้ แต่เหตุผลที่ทำให้หลิงหยุนพูดออกไปอย่างมั่นอกมั่นใจมากนั้น ก็เพราะเขาเข้าใจในการทำงานของเข็มเงินและเข็มทองได้เป็นอย่างดี ทั้งทองและเงินล้วนเป็นตัวเหนี่ยวนำพลังชีวิตได้ดี เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้น หากเปรียบพลังชีวิตเป็นกระแสไฟฟ้า เข็มก็คือสายไฟฟ้านั่นเอง หากเปรียบเทียบพลังชีวิตที่เป็นกระแสน้ำ เข็มก็คือทางเดินของน้ำนั่นเอง จากประสบการณ์ของหลิงหยุน พลังชีวิตภายในร่างกายของเขานั้นจะไหลจากปลายนิ้วไปสู่เข็มได้ทันที โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำการกระตุ้นใดๆเลยด้วยซ้ำ พลังชีวิตที่ไหล พร่างพรูสู่ปลายเข็มได้เอง ตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้แทงเข็ม ลงบนตัวคนไข้เลยด้วยซ้ำ มันก็คล้ายๆกับการเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้า หรือคล้ายกับเวลาเปิดก๊อกน้ำนั่นเอง แต่ในเวลานี้ พลังชีวิตในร่างกายของหลิงหยุนกลับนิ่งไม่ยอมเคลื่อนไหว หากเป็นเช่นนี้ก็คงไม่ต่างจากการที่หลิงหยุนมีสมบัติอยู่เต็มมือ แต่กลับไม่สามารถนำออกมาใช้ได้แม้แต่อย่างเดียว หลิงหยุนคำนวณผิดพลาด เขาควรจะทำอย่างไรดี ล้มเลิกการรักษา หรือได้ดำเนินการรักษาต่อไปโดยที่ไม่ใช้พลังชีวิตเข้าช่วย ขณะที่หลิงหยุนทุ่มเทพละกำลังทั้งหมดไปกับการกระตุ้นพลังฉีในร่างกาย จู่ๆหัวสมองของเขาก็มีความคิดอย่างหนึ่งผุดขึ้นมา ข้าคงไม่สามารถออกไปวิ่งแบกกระสอบทรายเป็นสิบกิโลเมตรก่อนจะฝังเข็มได้แน่ และนั่นคงเป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับเด็กสาวที่อยู่ข้างนอกอย่างแน่นอน เธอคงต้องหัวเราะเยาะแน่ๆ ไม่ มันน่าอายเกินไป หลิงหยุนเห็นชายชราเริ่มถอดเสื้อผ้าและรองเท้าออก เขาก็เริ่มตื่นตระหนก หลิงหยุนกวาดสายตามองไปรอบๆ และสายตาของเขาก็ไปกระทบเข้ากับกล่องหยกใส่เข็มทองที่วางอยู่บนโต๊ะเขา ใช่แล้ว หลิงหยุนเอื้อมมือซ้ายไปคว้ากล่องหยกแวววาวนั้นไว้อย่างรวดเร็ว มือซ้ายของหลิงหยุนจับกล่องหยกไว้ ส่วนมือขวาก็กำเข็มทองทั้งเก้าเล่มไว้ และเริ่มทำการกระตุ้นพลังฉีในร่างกายของเขาอีกครั้ง หลิงหยุนใช้ร่างกายของตนเองเป็นสะพานเชื่อม หากสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าพลังชีวิตจากหยกวิญญาณนั้นวิ่งผ่านร่างกายของหลิงหยุนไป มันได้ผล หลิงหยุนรู้สึกว่าพลังชีวิตในร่างกายของเขานั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว จากการกระตุ้นพลังฉีของเขาและพลังชีวิตที่ไหลผ่านจากกองหยกวิญญาณสู่ร่างกายของเขา หลิงหยุนทำการกระตุ้นพลังฉีให้หนักขึ้น และเพียงไม่นาน พลังชีวิตในร่างกายของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหว ประกอบกับพลังชีวิตที่ถ่ายเทมาจากหยกวิญญาณ และไหลเวียนไปตามทางเดินในร่างกายที่กำหนดไว้ อาจจะฟังดูซับซ้อนแต่ก็เป็นเรื่องง่ายๆธรรมดาธรรมดา ถ้าทั้งสองอย่างนั้นเป็นพลังชีวิตเหมือนกัน และมีคุณสมบัติเหมือนกัน เมื่อหลิงหยุนใช้พลังทั้งหมดของเขาขับเข้าขับเคลื่อน พลังชีวิตเหล่านั้นจึงไม่สามารถหลบซ่อนตัวหรือหยุดนิ่งได้อีกต่อไป เข็มทองทั้งเก้าเล่มในมือขวาของหลิงหยุนนั้น ตอนนี้เริ่มมีพลังชีวิตไหลผ่านแล้ว สำเร็จ หลิงหยุนดีใจเป็นอย่างมาก ในเวลานั้นเอง ท่านหมอเสี่ยวก็เพิ่งจะถอดถุงเท้าออกเสร็จ และกำลังยืนอยู่บนรองเท้าแบบปักกิ่งโบราณอยู่ สหายน้อยหลิงหยุน เธอพร้อมหรือยัง เราจะเริ่มฝังเข็มกันได้หรือยัง หลิงหยุนพร้อมกับพยักหน้า ทันเวลาพอดี หลิงหยุนก้าวเท้าเข้าไปใกล้กับท่านหมอเสี่ยวราวสองสามก้าว มือซ้ายของเขายังคงจับอยู่ที่กล่องหยกไว้ ส่วนมือขวาก็ถือเข็มทั้งเก้าเล่มไว้ ท่านอาวุโส การรักษาด้วยการฝังเข็มในครั้งนี้ก็เพื่อจุดประสงค์สองอย่างเท่านั้น อย่างแรกคือ เพื่อควบคุมหนอนกู่ภายในร่างกายไว้ ไม่ให้มันสามารถทำอันตรายอะไรได้ในภายสองเดือนนี้ และอย่างที่สองก็เพื่อรักษาเส้นลมปราณปอด ทำให้อาการไอเรื้อรังทุเลาได้ชั่วคราว คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเพียงครู่เดียว แต่ได้โปรดรออยู่นิ่งๆ จากนั้นหลิงหยุนก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรอีก ยังไม่ทันที่ใครจะทันรู้ตัว เข็มยาวสี่เล่มในฝ่ามือของหลิงหยุนก็เคลื่อนไปอยู่ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของเขาแล้ว และโดยไม่ต้องมอง หลิงหยุนก็จัดการปักเข็มลงไปบนจุดสำคัญบนหน้าอก ใกล้กับหัวใจของท่านหมอเสี่ยวเรียบร้อยแล้ว ฝังเข็มมือเดียวงั้นเหรอ ท่านหมอเสี่ยวสังเกตเห็นว่ามือซ้ายของหลิงหยุนนั้นจับกล่องหยกไว้ และทำการฝังเข็มด้วยมือขวาเพียงข้างเดียว จากนั้นทำให้ท่านหมอเสี่ยวถึงกับตกอกตกใจเป็นอย่างมาก จนเขาแทบไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากเข็มที่ทะลุผ่านผิวหนังของเขาเข้าไป ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนนี้ครับขอบคุณผู้ฟังทุกคนมากนะครับผม